มาแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเกม Minecraft นะครับมาเล่นเซิร์ฟนะครับนี่ ตอนแรกก็เล่นเซิร์ฟกับทุกเซิร์ฟแล้วไม่ทุกเซิร์ฟมันเยอะ นะครับตอนนี้ต่อครับ นี่นะครับนี่เราก็มาเล่นเซิร์ฟอะไรไม่รู้ SG86 นะครับ ถ้าใครอยากให้ผม อันนี้ แจกเซิร์ฟนี้ก็คง น่าจะติดตามสัก ประมาณ15คนนะครับถึง15คน ผมจะได้นะครับ ผมจะได้ อันนี้แจกเซิร์ฟให้ครับ เซิร์ฟอะไรก็ได้คอมเมนต์ใต้ล่างก็ได้ครับผม ครับ อันนี้เหลือ2คน ต้องรอกันแต่ผมจะเข้าถึงนี่ผมก็เข้ามาได้เข้ามาทันตามพอดีนะครับนี่ เป๊ะๆนะครับ คุณปูมเปิดตัวเบาๆหน่อย นี่ก็เป็นน้องผมผมก็เรียกว่า นะครับสต็อป
ใส่ชุดอะไรเดี๋ยวมันลองผม
นี่นะครับผม จะอันนี้ เมื่อกี้พี่รบกวนมาก ต้องรอเยอะ โถจะไปทางนี้เลยขึ้นไปทางนี้มันน่าจะมีกล่องเคยเล่นละ แต่นี้ก็เคยเล่นแล้วนะครับผม โอ้ยรอให้ที่มันทั้ง5 4 3 2 1กันนะครับ แน่แล้วก็ต้องนานอยู่นะครับผม อ้าวครับมีคนเจอ ผมเล่นเซิร์ฟอะไรแล้วคอมเมนต์ใต้ล่างอีกนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมโปรโมท เอาไม่ใช่ อยากให้ใครผมแจกเซิร์ฟก็ เหมือนเดิมครับ นี่ ถ้าอยากให้ผมสอนเล่นเกมอะไรสอนโหลดอะไรก็ คอมเมนต์ใต้ล่าง เดิม ผมขอก็ทำอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ ขอดูการ์ตูนนะครับ
ลงมาครับ
ดูไม้ครับ โอ้ย ครบ15 subscribe ครบ15ติดตามนะครับ ผมจะ แจกเซิร์ฟทันทีครับ เอ๊ะแจกเซิร์ฟเท่าไหร่ กี่อันครับ อยากเอากี่อันก็คอมเมนต์ใต้ล่างครับ ไม่เกิน5ก็พอแล้วครับ นี่ นาน ข้ามอีก นี่นะครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เพิ่งจะอันนี้ข้ามไปนิดนึง ไปละ โอ้ตกใจเลยตอนนั้นอะ ขึ้นไป หากล่องแถวๆนี้ก่อนนะครับเผื่อมีนะครับไม่รู้ว่า เคยเล่น ด่านเนี้ยผมคุ้นๆนะ ถ้าผมเล่นไม่โหดก็ ผมว่ากากเกินไปครับ มองไม่เห็นเท่าไหร่ ของผมเนี่ยนะมองไม่เห็น ผมไม่ค่อยได้เปิดแสงครับ ขี้เกียจเปิดมันเปลืองแบต ตอนนี้ ดูแบตผมครับ 79ทำมา2คลิปเนี่ย นะครับ ทางนู้น มีกล่องไหม นี่มีกล่องไหม น่าจะไม่มีนะเนี่ยเฮ้ย ผมเจอแล้วครับ ท่านผู้ชม แต่มันอยู่ในนั้นอะเฮ้ยมีคนมาเอ๊ะ โอ้ no คนมาผมไม่เอากล่องละที่จริงจะเอากล่องแต่แรกอะเนี่ย แต่มันไม่ทันอะ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้เจอกล่องรถไฟ รีบเอาไปรีบเอาไปรีบเอาไป ตอนนี้ก็รีบวิ่งไปก่อนเอ้ยเจอคนพอดีเอ้ยตกใจเลยครับตอนนี้ รีบกระโดดนี้โอ้โหมีคนอีกละ เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าผมเลย นี่ครับ ควายมีน้ำเวทแรงสุดละ โอ้ย อย่าเพิ่งฆ่าเลย มีคนตามมาวะ ไม่รู้นะ น่าจะมาตามแหละตอนเนี้ย ทวงของผมคืนนะ ตีไปไกลๆก่อนค่อยใส่ชุดทีหลัง ใครยังมาตามผมเนี่ย โอ้ย คนตามมาปะ ไม่มีแล้วนะ อย่าเพิ่งมีนะ ถ้ามีผมซวยแล้วเนี่ย อ้าวเนี่ยมันไฉเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วย ใช้ขวานตีเลย เราหัวครับใช้ขวานตีขวานมี damage แรงเอ๊ะ นี่ขวานมี damage แรงนะครับ แรงกว่าดาบอีก ดาบไม้นะไม่ใช่ดาบอื่น มีกล่องอยู่แถวนี้ไหม โหมีคนมาด้วย ไปละ เนี่ยเวลาใส่เสื้อมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ใส่ไม่ได้ ไปเลย อยากให้ผม แจกเซิร์ฟเตียงนอนก็ได้ครับเตียงนอน ข้างบนมีไหมเนี่ยไม่เห็นมีสการแหลกไม่รู้นะแหลกๆการแหลกๆเอ้า โอ้ แหลกๆนะอ้าวอ้าวอ้าว มีคนมาแบบเอ้าแหลกๆขออภัยด้วย ใช้ขวานแทนเอ้า หนีทำไมเพื่อน เรากากนะ เออ อย่าพึ่งด้วยอย่าพึ่งมา ขอกินก่อน โอ้โห พี่ครับผมหัวยอม ผมกากขออภัยด้วยเพราะผมกากอยู่แล้ว เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอามันติดอะไรเนี่ย เอาโอ้ ไม่รู้ว่าติดอะไรนะ โอ้ย คุณบูมจะเข้ามาเล่นไหมเนี่ยคุณบูม เดี๋ยวข้าไปก่อนไปนะซ้ำ
ยัง
นี่นะครับตอนนี้ บูมเขาก็ยังเข้ามาเล่นไม่ได้นะครับ
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เข้าไม่ได้
ไม่รู้ว่าคุณบูมเป็นอะไรนะถ้าแหลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ หาเล่นเซอร์ ผมออกกดออกไปเล่นสกายวอลดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสกายวอลคุณบูมเล่นสกายวอลไหมอ่ะ แต่ SW อะ ไม่รู้ เล่นได้ด้วย SW เล่นคนใส่เสื้อกล้ามโอเค โอ้ยใครเอาระเบิดมาไหม เฮ้ย อย่าเล่นเด้ ว้าวได้เล่นโอ้โหด่านนี้ชอบมากมากครับนี่ คนใส่เสื้อกล้ามครับคุณบูม คนใส่กล้ามมารู้เนี่ยไม่ใช่ โหยเหลือเวลาเยอะโล วิ่งวิ่ง คุณบูมจะทันไหมครับไปดูนะครับ อ้าวคุณบูมทันด้วยนะครับตอนนี้ คุณบูมอยู่ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าคุณบูม skin ตัวไหน คุณบูม skin ตัวลูฟี่นะครับ
Enderman ครับ
Enderman ใช่ไหม โอ้อ้าวมันเด็ก เสื้อ กางเกง
ผมได้ขวาน Enderman
ช้าช้า
แต่ตัวเป็น creeper
ช้า เอ้า โอ้ไม่ได้เหมือนเดิม ไม่รู้เหมือนกันเป็นอีกแล้วครับผม ท่านผู้ชม นี่คุณบูเขาก็ได้เล่นด้วยนะครับ
แต่เรื่องคนละดาบ
นะคุณบูด่านไหนอ่ะคุณบูด่านไหน
แต่นะครับแต่ของคุณเริ่มก่อน
ไม่พร้อมกันใช่ไหม น่าจะไม่ได้เล่นกับคุณบูมนะครับ ไม่ได้อะไรเลย
กดชิปอยู่ตกตาเฉย
โถ นี่อยู่เกาะไอ้นี่ดีกว่า ไม่ได้เตรียมของอะไรมาหรอกไม่มีดาบซะด้วย เรา เอาขอดาบหน่อยครับ มีคนตีเราครับอ้าวใช่ด้วย มัวแต่เหม่อมองฟ้าไม่ใช่คุณบูมคุณออกมาคุณบูม คุณออกมา อ้าว ถือมรกต
ผมเล่นไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไรนะคุณบูมแต่มรกตเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
อ้
เขาก็เรียกว่ามรกต
าวได้เล่นด่านเหมือนเดิมนะครับนี่ตอนนี้
มา
คลิปนี้ก็
ไม่มีอะไรทำ
ไม่ค่อยยาวมากเดี๋ยวข้ามไปตอนที่ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มพอดีพอดีพอดีเป๊ะๆนะครับ นี่ก็ได้ เนี่ยแต่ผมเนี่ยเป็นอย่างนี้อีกละโธ่ เนี่ย ถูก ไม่รู้เป็นไร
ใจ
เหลือหมวกมีไหมคะ ไม่รู้เป็นไรอีกละ ของข้างๆน่าจะไม่มีนะ มีคนตกตายด้วยใส่เสื้อเพชรด้วย ปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ยมีคนยิงธนูมา ใช่ปะใช่ปะ จะดูใช่ปะ ใช่ โหนั่นไอ้นั่นแน่ เฮ้ยมีคนไม่ยอมเก็บเลย เป็นไรวะ ไม่ชอบเก็บหรือเฮ้ยตายเลย เหม่ออีกแล้วครับ ไม่ได้ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ผมขอสวัสดีครับ